สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแอมกลับมากับคลิปวิดีโอการแต่งหน้านะคะสำหรับการไปงานแต่งนั่นเองนะคะหลังจากที่เพื่อนๆหลายท่านนะคะขอกันมาเยอะแยะเลยนะคะแล้วอันนี้นะคะเป็นลุคที่ไปงานแต่งตอนเช้านั่นเองนะคะก็จะมีผิวที่แบบฉ่ำวาวดูสุขภาพดีนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่หนาโบ๊ทจนเกินไปนะอ่ะและลุคนี้นะคะแต่งไม่ยากแน่นอนถ้ายังไงเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะกลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะอ่ะตอนนี้ดึกแล้วนะ 23:46 น.นะก็กำลังจะไปนอนนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องใช้หน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแอมจะเลือกลงเป็นมาสก์ก่อนนะคะวันนี้แอมใช้เป็น So Skin Sleeping White Mask นั่นเองนะคะซึ่งอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะคะพวก Sleeping Mask เนี่ยจะได้ผลเร็วกว่าพวกครีมนะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็แค่กดกดกดไปนะคะแล้วตัวมาสก์ก็จะออกมาแบบนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็จะทาไปนะก่อนที่จะนอนนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดหลายตัวนะที่น่าสนใจนะคะเช่นพิษงูนั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นราชินีนะคะแห่งความอ่อนวัยนั่นเองนะคะก็จะช่วยยกกระชับผิวนะคะแล้วก็ให้ผิวเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์นั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอะบูตินวิตามินซีนะคะช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะแล้วมีเมือกหอยทากนะคะจะช่วยในการฟื้นบำรุงอย่างรวดเร็วสาหร่ายแดงนะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีว่านหางจระเข้นะคะก็ช่วยเรื่องการแพ้นะหรือว่าเรื่องสิวต่างๆนะคะต้องทาเยอะๆนะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องแบบจัดเต็มใช่ไหมหน้าจะต้องอวบอิ่มหน้าจะต้องชุ่มชื่นนะคะแล้ว sleeping mask คือเราทาไว้แบบอย่างเงี้ยพอกไว้นะคะแล้วก็ตื่นมาเนี่ยหน้ามันจะกระจ่างใสขึ้นนะพอกทิ้งไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปนอนแล้วพรุ่งนี้เราจะมาแต่งหน้ากันจ้า โอเคค่ะก็มาอัปเดตผิวให้ได้ชมกันตอนเช้านะคะหลังจากที่ตื่นได้สักแป๊บแล้วนะตอนนี้เวลา 8:04 น.นะคะหลังจากที่เมื่อคืนนะเราได้ใช้ So Skin Sleeping Mask ไปนะคะอย่างที่จริงๆนะเขามีสารสกัดหลายตัวนะที่พูดไปเมื่อคืนว่าน่าสนใจนะเช่นพิษงูเมือกหอยทากนะคะแล้วก็ว่านหางจระเข้หรืออาบูตินที่แบบช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจนะ Sleeping Mask นะคะก็สามารถลองดูกันได้นะคะเพราะว่าเขาได้ผลเร็วกว่าการใช้ครีมนั่นเองนะสำหรับการที่เราจะไปออกอีเวนต์ข้างนอกนะคะหรือว่าไปงานต่างๆนะคะในวันต่อไปนั่นเองนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวแอมขออนุญาตไปอาบน้ำทานข้าวสักแป๊บนะแล้วเดี๋ยวกลับมาแต่งหน้ากันจ้า โอเคกลับมาอีกแล้วนะคะกับหน้าสดนะวันนี้นะคะแอมจะขอเลือกอะไรที่บางเบานะคะโดยแอมจะใช้ cushion ของ Lancôme นะคะตัวนี้เป็น Blanc Expert นะคะ cushion Complex นั่นเอง โอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะแอมจะมาต่อด้วยคอนซีลเลอร์นะคะวันนี้แอมเลือกใช้ของ NYX นะคะรุ่น HD นั่นเองนะคะก็ลงไปนะคะบริเวณใต้ดวงตานะคะแล้วก็สันจมูกนะจ๊ะรอยสิวนิดนึง ต่อมานะคะแป้งนะแอมจะเลือกใช้เป็นนี่เลยค่ะซินเดอร่านะคะมี SPF 50 นะคะ PA บวกบวกนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะทานะไปนะคะทั่วใบหน้านะแป้งตัวนี้นะคะจะค่อนข้างบางเบานะคะกันน้ำกันเหงื่อนะคะดีตรงที่ว่าเขามีสารกันแดดค่อนข้างเยอะนะคะ50 เท่าเนาะ หลังจากนั้นนะคะแอมจะใช้นี่เลย contour นะคะของ City Color นั่นเองค่ะซึ่งแอมจะใช้สีนี้นะคะ contour บนใบหน้าก่อนนะให้หน้ามีมิตินั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้พู่กันหัวเล็กนะคะใช้สีเดิมนะเขียนไปบริเวณโค้งคิ้วของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะแอมจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะของเมลินดานะสีวอลนัทนะคะก็เขียนไปนะบริเวณตามรูปคิ้วของเรานะคะปกติ จะเลือกใช้นะคะมาสคาร่าปัดคิ้วของฟาซิโอนะคะ มาถึงตานะคะแอมจะเลือกลงเป็นนี่เลยค่ะของ Essence นะคะเป็น Smoky Eye Set นั่นเองนะคะซึ่งจะเป็น palette เล็กๆนะแอมก็จะใช้นะคะสีนี้นะคะลงไปทั่วเปลือกตานะคะ คือเนื้อเขาค่อนข้างติดดีนะคะแล้วก็ราคาไม่สูงเนาะ Essence เนี่ยแล้วก็จะมาใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะลงไปนะทั่วชั้นตาล่างนะคะ หลังจากนั้นนะก็ใช้สีอ่อนนะคะลงไปบริเวณใต้โหนกคิ้วนะจ๊ะ ใช้พู่กันหัวตัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้ดินสอเขียนใต้ขอบตานะคะของเมลินดานะ แล้วก็ใช้วิงวิงนะคะของเมลินดาเช่นกันนะ เดี๋ยวแอมจะไปปัดมาสคาร่านะคะของคาทรีสนะรุ่นพี่อ้วนฟ้านะ <laughs> แล้วก็นี่เลยติดขนตาปลอมนะคะของเมลินดาเบอร์17นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาจ้า โอเคค่ะหลังจากที่ติดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตาฟุ้งฟริงมุ้งมิงมากเลยนะก็ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะใช้สีน้ำตาลนี้แหละก็วิงไปนะคะบริเวณหางตาเนาะ แล้วก็ใช้เมลินดาตัวเดิมนะจ๊ะทาไปนะคะบริเวณเปลือกตานิดนึง มาต่อกันที่แก้มนะคะแอมจะเลือกใช้เป็นนี่เลยค่ะของ Essence นั่นเองนะคะรุ่นนี้เนี่ยสวยมากนะสีดูสิแล้วก็จะใช้แปรงนะคะนี่เลยของ Real Technique นะปัดไปนะคะบริเวณหน้าแก้มนะคือสีเขาจะค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็มา contour หน้ากันอีกสักนิดนะจ๊ะใช้แปรงนะคะของ Essence นะ จะขอลงนะคะเป็น Illuminating Cream นะคะของ City Color นั่นเองนะคะก็จะเป็นเนื้อครีมนะบีบออกมานะคะ แต้มไปนะบริเวณหน้าแก้มของเราทำให้หน้าเราดูแบบฉ่ำวาวมีออร่านะ มาจบกันที่ปากนะคะจะเลือกใช้นะคะเป็นของ Wet n Wild นะสี Carrot Gold นะจ๊ะเป็นสีส้มนั่นเองนะ แล้วก็ตบด้วยกอสนะคะของ Essence นะ โอเคค่ะสำหรับลุคนี้นะคะก็แต่งกันเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะไปงานแต่งตอนเช้าเนาะแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นคือแบบไม่ได้แต่งยากเลยนะคะสำหรับการแต่งตาก็ใช้ palette แบบเล็กๆแค่นี้แต่งตานะก็แบบง่ายมากนะคะอ่ะแล้วตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็เราจะมี giveaway กันค่อนข้างบ่อยนะช่วงนี้นะคะเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของแอมนั่นเองนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามนะคะ